อย่าเพิ่งตัดสินใจทำปากกระจับถ้าคุณยังไม่รู้ ห้า ข้อนี้ ข้อแรก ปากกระจับหลังทำทันทีจะเป็นทรงที่ชัดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นรีวิวส่วนใหญ่ก็เลยจะลงรูปปากกระจับที่ชัดอยู่ในไหมนะครับ ข้อที่สองนะครับ ปากของเราเนี่ยหลังทำไปแล้วผ่านไป สองสาม เดือนเนี่ยมันจะเป็นการคลายตัวขึ้น ปากจะมีความหนาขึ้นนะครับนะแล้วก็กระจับจะมีความชัดน้อยลงนะครับไม่ได้เป็นเหมือนตอนหลังทำใหม่ๆ ข้อที่สามนะครับปากกระจับของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นกรรไกรตัดนะครับไม่ใช่เครื่องจี้นะครับเพราะจะทำให้เกิดไตหรือพังผืดได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับโครงสร้างปากของแต่ละคนมีความเอียง มีความไม่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะทำศัลยกรรมเนี่ยควรจะต้องมีการประเมินโครงสร้างปากกับคุณหมอที่ดูแลก่อนนะครับ ข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายการดูแลตัวเองหลังทำศัลยกรรมปากกระจับไปสำคัญมากนะครับไล่ตั้งแต่การประคบเย็นนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกตัดไหมตามนัดนะครับถึงแม้จะเป็นไหมละลายก็ตามก็ควรตัดนะครับไม่งั้นจะเกิดเป็นปมไหมหรือไตไหมได้นะครับหลังจากตัดไหมไปแล้ว สามสี่ วันก็ต้องทำการนวดปากสม่ำเสมอนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ได้ทำการนวดเลยเนี่ยแผลที่หายก็อาจจะหายได้ไม่ปกติอาจจะเกิดเป็นรอยนูนของแผลขึ้นมาได้นะครับส่วนเรื่องทรงปากสบายใจได้นะเพราะว่าผมไม่ทำมาสด้าแน่นอนเพราะที่บ้านใช้ Honda คันนี้ก็ Honda ไม่มาสด้าแน่นอนบ๊ายบาย